อ้าว action
เฮ้ยมางี้จับนี่พิธีกร
ไม่พิธีกรเขาไม่ต้องถ่าย
อ๋อเฮีย
เออเขาถ่าย
พิธีกรก่อนครั้งแรกสวัสดีครับก่อนอะไรอ่ะ
เอาสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีรายการ
แม่งสวัสดีทั้งแก้วเบียร์เนี่ย
สืบหา
ไม่ D Tox Live รายการ D Tox Live
D Tox live
เออ
live
เออ
เลฟ
D Tox Live อ่ะ
live ไม่ใช่ live live แปลว่าสดอ่ะสดอ่ะ
live เอาถามสิ
คือประเด็นวันนี้
แนะนำผู้ร่วมเลย
ไม่มีเฮียอะไรนะ
เออเอาพูดสุภาพหน่อยที่ออกโทรทัศน์
คือนี่เอาสุภาพสดเหรอ ให้สื่อสดไว้ยังไง
เออ
มันสดไม่เป็นนะกู ดิบๆครับวันนี้
อ่ะดิบๆอ่ะ
ดิบชาวล็อกครับ
รายการใต้ดินอ่ะนี้
ใต้ดินครับวันนี้
เออ
เขาเนี่ยจะสอบถามตรงนี้ว่า ไอ้มือกลองของเราเนี่ย
เดี๋ยวสิแนะนำก่อนใครมารายการเนี่ย
เดี๋ยวนี้ฟังก่อน
ไม่ก็ต้องพูดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยแนะนำ
อ๋ออ๋อ
ไอ้มือกลองคนนี้จริงๆแล้วมันมีว่า มือกลองของเราเนี่ย มีไอ้มือกลองคนหนึ่งแม่งจีบหญิงไม่เคยติดสักคน
เออ
พอติดปุ๊บกลายเป็นพี่เป็นน้อง
เออ
กลายเป็นเฮียอะไรไม่รู้ ไม่เคยได้ปี้ไม่เคยได้เอาไม่เคยได้เป็นไม่เคยได้คำว่าแม้แต่คำว่าแฟนก็ไม่เคยได้
เออ
วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับคนคนนั้น
เอ้าไหนครับ
พบกับคุณอ้นครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
เออสวัสดีทั้งแก้วเบียร์เหมือนกัน
อ่ะครับผม
อ่ะ
นั่นก็แนะนำตัวเองนะครับ
ผมชื่ออ้นครับ
อ้าวดีม
เป็นมือกลองวง D Tox ครับ
ครับอืม
ครับผม
เออกูเป็นตากล้องอย่างเดียวกูไม่พูดนะกูลืมไป
คือพิธีกร
อ้าวสัมภาษณ์สิสัมภาษณ์สิ
ก็คืออยาก ถามว่า ทำไมเวลาคุณชอบใครจีบใครแล้วทำไมถึง กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหมดเลยครับ
คือประมาณว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นนะครับ
อืม
คือไอ้คำว่าแฟนเนี่ย บางทีไอ้คำว่าแฟนเนี่ย มันเป็นเหมือนดาบสองคม
ทำไมครับแต่ของผมคือ
บางทีมันทำให้เรามีความสุขแต่ว่า
เหมือนทุเรียนป่ะครับ
ไม่เหมือนครับ
คือเวลากินก็อร่อย เวลาแต่เวลาก่อนที่จะกินบางทีอาจจะมีว่าน้ำแหลมคม ทิ่มแทงหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าบางทีคือคำว่าแฟนเนี่ย คือถ้าเรามองในสองแง่สองแง่สองมุมนะถ้าเกิดเรารู้จักคนคนนี้ ถ้าเกิดเราคบกันแล้วเราแยกกันไปได้ด้วยดี มันก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดเราแยกกันไปได้ด้วยความไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้คนเราเกลียดกัน
อืมครับเข้าใจครับ
อืม เพราะฉะนั้นบางทีเรารู้สึกดีๆกับใครเนี่ยเรากลายเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากกว่าที่จะเป็นแฟนแล้วเลิกลากันโดยความเลิกลากันด้วยความไม่ดี มันกลายเป็น
ไม่ต้องสงสัยว่าเอาถามก็คือถ้าดิบๆเลยสาระดิบของคนเลย คือสาระดิบของตัวคุณอ่ะ คุณจีบเขาเนี่ย คือคุณก็หวังอยู่แล้วถูกไหม
ถูก
เออคุณก็หวังอยู่แล้วแล้วทำไมคุณถึงแบบมาเปลี่ยน มุมมองของตัวคุณเอง
อันนี้อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าเรื่องที่ผมเกิดไปตั้งแต่แรกแล้วว่าบางทีเรา พอเรา
ครับ
เข้าไปใกล้ชิดกับใครสักคนแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ความรู้สึกดีๆ ต่อไปในอนาคต ก็เลยเปลี่ยนจากการที่หวังในสิ่ง หนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนของพี่ของน้องไป
แล้วคุณไม่คิดเหมือนผู้ชายคนอื่นเหรอ
คิดครับ คิดแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรา ลองเปลี่ยนความคิดไง เออ
แสดงว่าคุณก็จะบอกว่าตัวคุณเป็นคนดีว่างั้นเถอะ
ผมไม่ใช่คนดี ผมไม่อยากบอกว่าผมเป็นคนดีคนหนึ่งแต่คือผมว่าผมเป็นคนเลวมากกว่าแต่ว่า ด้วยความที่ว่าตัวผมเองผมสามารถ เปลี่ยนตัวเองดึงตัวเองได้ เปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลา
คุณคิดว่าคุณทำได้มากแค่ไหน
มากกว่า หมายถึงอะไรครับ
ในการดึงตัวเองเนี่ย ในการที่จะถ้าเกิดเจอสิ่งเร้า ลมต่างๆนานาเนี่ยคุณคิดว่าคุณสามารถจะดึงตัวเองได้มากขนาดไหน
ผมคิดว่าผมสามารถบังคับตัวเองได้
ถ้าเกิดมีผู้หญิงแก้ผ้าต่อหน้าคุณคุณทำไง
ก็ต้องดูก่อนว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เหรอ
เราคุยอะไรกันเรามีความสัมพันธ์กันขนาดไหน
เหรอ
เราก็ต้องดูกันอย่างนั้นก่อน
อืม
ไม่ใช่ว่าแก้ผ้าแล้วเปิดโรงงิ้วกัน อย่างนั้นก็ไม่เอา
เหรอ
เปิดโรงงิ้วเปิดโรงลิเกอย่างนั้นแล้วก็เอากันให้คนอื่นนอนไม่หลับก็ไม่เอาเหมือนกัน ครับ
ไอ้นี่กระทบใครหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ตาม
ครับผมแล้ว
เขาด่าพี่วาวกันอยู่อ่ะ
ยังไงต่อครับ
แต่อ้นด่า
เอาสื่อตรงๆอันนี้ กระทบใครหรือเปล่าครับ
ไม่กระทบครับแต่คือผมถ้าเกิดผมจะ
เอาขอความจริงขอความจริงขอความจริง
ไม่กระทบจริงๆไม่กระทบจริงแต่คือวัวสันหลังหวานจะรู้ตัวเองดี
พี่วาวเขาว่าพี่อ่ะ
คือถ้าผมบอกเอาผมก็เอาถ้าผมบอกไม่เอาผมก็ไม่เอาแต่ไอ้ที่ผมจะไม่มีไอ้ที่บอกว่าเฮ้ย
พี่อยู่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยผมไม่เอาหรอกคนเนี้ยนะอ้นผมไม่เอาหรอกคนเนี้ยแล้วผมเอางั้นผมจะไม่เป็นอย่างนั้น ผมจะไม่เป็นอย่างนั้น
ถ้าถามว่า
ไม่ได้อ้น
ในชีวิตที่ผ่านมา
เยอะมา
คือ
เมื่อไหร่มาอ้น
มี คุณเคย แบบมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง โดยที่ แบบว่าเอ้ยเขาอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจอย่างเงี้ยคุณเคยว่ามีไหม
ไม่เต็มใจ
เขาอาจจะไม่เต็มใจก็ได้อะไรเงี้ย
ไม่เต็มใจไม่เคยครับแต่เต็มใจ3 คน
พันสุดกับพันสุด
แค่นั้นเอง
แล้วเขารู้สึกไงกับคุณบ้าง และทุกวันนี้เขารู้สึกไงกับคุณบ้าง
เขา ทุกวันนี้ก็คือเลิกลากันไปครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ
เหตุผลเพราะว่า
แล้วคุณมีเจ้าชู้หรือเปล่า
ผมไม่ได้เจ้าชู้นะ เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าผมดีไม่พอมั้ง
ดีเกินไปอย่ามาฆ่ากรรมนะคำว่าดีเกินอะไร
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะเป็นประมาณว่า
อะไรวะปอน
คือผมไม่ใช่สำหรับเขาแค่นั้นเอง คือ
โอ้ยมาคาตุ๊ดจะกินเบียร์มั้ยเนี่ยเราอ่ะ
ไอ้แบบกูเป็นวูดดี้อยู่วูดดี้อยู่ตอนนี้
เฮ้ย
จะอ้วน
กูกำลัง
เฮ้ย
ใส่วิญญาณวูดดี้อยู่
รถก็จะเมาอยู่แล้ว
เฮ้ยอีกสองทีสองทีสองที
คืออารมณ์ของความเลิกลาเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบเฮ้ยพี่ พี่อ้นไม่ใช่ว่ะหรือไม่ก็แบบ
ผมว่าคุณนะ
มีคนหลับไปแล้วอ้น
ไม่ 2 นาทีสุดท้ายเนี้ยผมว่าคุณ ไม่สุภาพบุรุษไปเลย
ไม่ใช่เรา
ก็ตุ๊ดอ่ะ
ผมไม่ใช่ตุ๊ดแน่ๆ
คุณรู้เลยว่าคุณไม่ใช่ตุ๊ด
ผมรู้ตัวเองดีเรื่องสุภาพบุรุษผมว่าผมก็ไม่เป็น เพียงแต่ว่าผมยับยั้งตัวเองได้แค่นั้นเอง
ทำไมอ่ะ
ผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่มันไม่ใช่ตรงนี้ไง
นั่นคือผู้ชายส่วนใหญ่ครับผม
เปล่าแอบหยิกอยู่ข้างหลัง
และคุณเป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยเหรอ
เป็นผู้ชายส่วนน้อย ถูก
กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นอย่างคุณ
วูดดี้วูดดี้
พี่ก็เข้าใจน้อง
แล้วคุณว่าผู้ชายส่วนใหญ่มีกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่อยากว่าอะไร
99.99%
ผมคือ 0.01%
เปล่าไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะตายเมื่อไหร่
ที่มีอยู่ในโลกนี้
ผมไม่เชื่อคุณ
ทำมีความสุขก็ทำ
อันนั้นแล้วแต่คุณครับ
เฮ้ย
ผมรู้ตัวผมเองดี
เอาชุดมาปะเนี่ย
ผมว่าถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงแก้
ว่าผมเป็นยังไง
ด้วย
ผ้าต่อหน้าคุณ
เฮ้ย
มาเต้นล่อนๆต่อหน้าคุณ
ชุดที่ส่งมาให้ดู
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมผมชอบผูกพันมากกว่าฉาบฉวย
คงไม่บวชเล่าเป็นบาปแต่วัดเขาเสื่อม
เฮ้ยเมื่อกี้มาช้ามาเร็ว
สาบาน
สาบานได้เลย
ให้ตะ
ไม่เอา
หลวงพ่อโสธรเลยดีกว่า
เกียวหด
เหรอ
หลวงพ่อโสธรเนี่ยผมนับถือที่สุดแล้ว
โอเคครับถ้างั้นผมปิดเทปตรงนี้
เราจะสมรักมากเพราะหนูเจ็บคอมาก
ปิดเทป
ว่า คนนี้ผมว่าผู้ชายเป็นคนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง
อ่า
ใครสนใจก็คุยกับเขาได้ครับ แต่ว่า มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
อืม
ผมก็ ให้คุณไปฟังและพิจารณาเองครับขอบคุณครับผม
087ครับ004 2345ครับ
สวัสดีครับ
เออแต่เตือนไว้อย่างหนึ่งว่าใครที่ชอบเขาระวังเขาจะเอาเป็นน้องนะครับ
นะปิดเทปนะปิดเทปปิดเทปปิดเทป